การให้อภัย พระโอวาท พระอาจารย์จี้กง เมตตา การอภัยคนเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ทุกๆวัน เมื่อรู้จักอภัยคนจิตใจก็จะใสสว่างขึ้นทุกวัน ถอยหนึ่งก้าว ไม่ใช่ถอยออกมาจากคนกลุ่มนั้น แต่ถอยออกมาจากอารมณ์ของตน โดยไม่ต้องมีเหตุผลอะไรทั้งสิ้น อย่าบอกว่าทำไม่ได้ มนุษย์ทุกคนเกิดมาต่างเคยทำผิดพลาด เพียงแต่โลกนี้ขาดแคลนคนอภัย ความผิดครั้งเดียวลบล้างความดีร้อยครั้งทิ้ง สมควรหรือไม่ ไม่ ฉะนั้นแม้ความผิดครั้งเดียว จะเป็นความผิดที่ใหญ่กว่าสิ่งที่เขาทำดีร้อยครั้งนั้น เราก็ยังต้องมีใจกว้าง พร้อมที่จะให้อภัย ถ้าเราไม่รู้จักอภัยคนอื่น แล้วคนอื่นจะอภัยตัวเราได้อย่างไร พระโอวาทท่านองค์ประธานคุมสอบสามภูมิ อภัยคนในสิ่งที่ยากอภัย อดทนในสิ่งที่ยากทน ย่อมส่งผล หัดบำเพ็ญบรรลุเป็นคนเหนือคน สุกงอมผลคืนหรือเวียนอยู่ที่ตน พระโอวาทท่านแปดเซียนหันเซียนจือ บ่อยครั้งที่พยายามทำทุกอย่างดีกับเขาสารพัด แต่สิ่งที่ตอบแทนกลับมาคือคำด่า แต่พระพุทธองค์ถูกทำร้ายถึงขนาดโดนฆ่า โดนว่า แต่ท่านก็ไม่ถือโกรธ พร้อมจะฝึกเมตตาให้อภัย เมื่อไหร่ที่เราพร้อมจะฝึกเมตตาให้อภัย เมื่อนั้นก็ได้ย่างก้าวฝึกการเป็นพระพุทธะ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง คนบำเพ็ญธรรม แต่ทำตัวลับๆล่อๆ ดูแล้วไม่สง่างาม เมื่อเราเป็นคนเปิดเผย ก็ต้องรู้จักที่จะให้อภัยคน จึงจะเพิ่มความมีราศี เพิ่มบารมี และสง่างามเหมือนปราชญ์ได้ เพราะฉะนั้น ปราชญ์เปิดเผย จริงใจ อภัยคนให้จำไว้ พระโอวาท พระนาจา บางคน คนอื่นทำให้เราโมโห บางครั้งเราก็โมโหคนอื่น แต่เมื่อเขาทำผิดต้องให้อภัยเขา อย่าได้เอาเขามาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะปากที่เราพูด เมื่อไหร่ที่เห็นคนผิดต้องคิดว่า แม้ตัวเราก็ยังผิดได้ คนอื่นก็ผิดบ้างเป็นธรรมดา ต้องพร้อมที่จะให้โอกาสเขา ทำความดีและให้เวลาเขาเพื่อจะเป็นคนใหม่ หากศิษย์น้องทำได้ คนในโลกนี้แม้จะทำผิดพลาด ก็พร้อมที่จะลุกขึ้นยืน แล้วเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกำลังใจจากเรา ใครเกิดมาดีพร้อม ส่วนมากทุกคนต่างมีทั้งข้อดีข้อเสีย คนอื่นก็เหมือนกัน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย การอยู่ร่วมกันเราย่อมให้อภัยเขาได้ เมื่อไหร่ฟังแล้วไม่ถูกหู มองแล้วไม่ถูกตา ต้องคิดว่านั่นคือความไม่สมบูรณ์ของเขา ให้อภัยเขา ใจเราถึงมีสุข และอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างฉันมิตร พระโอวาทท่านต้าเซียวฝอถง เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ฉะนั้นการให้อะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการให้อภัย พระโอวาทท่านแปดเซียนหลันไฉเหอ การให้อภัยหนึ่งวันไม่สามารถลบล้างความเกลียดหนึ่งชีวิตได้ เหมือนเขาอภัยท่านหนึ่งครั้ง จะสามารถล้างความเกลียดที่ท่านเคยทำมาเป็นปีๆนั้นได้หรือไม่ ไม่ได้ เช่นเดียวกับเอาน้ำความดีหนึ่งขันมาราดความชั่วหรือความสกปรกที่สะสมมานานจะล้างได้หมดไหม พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง หากว่ามีคนหนึ่งหนึ่งอยากจะปรับเปลี่ยนตนเองให้ดียิ่งขึ้น แต่อีกฝ่ายก็ยังมองสิ่งเก่าๆ อย่างนี้ไม่ยุติธรรม อาจารย์จึงอยากสอนศิษย์นั้นลืมตาให้กว้างๆ เพื่อเป็นการมองให้เห็นชัด ในเมื่อตานั้นมองได้แต่ข้างหน้า มองข้างหลังไม่ได้ เมื่อตามีองศาอยู่แค่นี้ ก็จำเป็นที่จะต้องลืมตาให้กว้าง เพื่อมองหน้าให้ถึงหลัง มองบนให้ถึงล่าง ด้วยตาเล็กๆนี่แหละ ภายหนึ่งปี เราทำดีคงไว้ ร้ายขจัดได้อย่างจริงจัง คนที่เกลียดก็จะเปลี่ยนมารักเรา และอยากรู้สึกท้อใจหากในที่สุดเขาไม่ยอมที่จะมองเห็นสิ่งดีของเรา นั่นแสดงว่าความไม่ดีที่เราทำไว้กับคนคนนั้นอาจจะมากเกินไป ศิษย์ต้องรู้จักให้อภัยอันว่าโซ่นั้นยิ่งต่อก็ยิ่งยาว หากศิษย์นั้นไม่ไปต่อกับผู้อื่น แต่กลับตัดเสียหนึ่งห่วงก็จะสั้นลง